แฟนฝรั่ง ชอบให้วีดีโอคอล โชว์ เรือนร่างทั้งเขาและเรา พี่คิดว่าอย่างไร ก็เรื่องนี้นะ อันนี้พี่จะเตือนสาวๆเนาะที่รู้จักกับฝรั่งทางแอปหาคู่เนาะน้องคนนี้เขาก็ไม่ได้ อันนี้อย่าไปเพิ่งไปด่าเขานะ ฟังเรื่องของเขาก่อน เขามาเล่าเพื่อว่าเตือนกับสาวๆที่สายฝอที่เจอกับฝรั่งในแอปหาคู่ หรือตามแอปต่างๆ ที่เขียนติดต่อเข้ามาอะไรมา เป็นฝรั่งตัวจริงไม่ใช่สแกมเมอร์อันนี้ตัวจริงแต่ขอดูเรือนร่างของเรา ขอดูสิ่งนั้นขอดูสิ่งนี้ และเขาก็โชว์ของเขา เพื่อนำร่อง อันนี้ก็ น้องเขาก็บอกว่าพี่อยากจะเตือนสายฝอทั้งหลายอย่าไปหาทำแบบนี้ เพราะว่า ฝรั่งบางคนน่ะ แค่เขาต้องการที่จะ สำเร็จความใคร่ตัวเองทางโทรศัพท์เท่านั้นเอง โดยที่ถามว่าเขามีจุดประสงค์จะมาประเทศไทยไหม มีจุดประสงค์ที่จะมาทำความรู้จักกับเราไหม เขาไม่ได้มีจุดประสงค์นั้นเลย แค่เขาหาความสุขกับทางโทรศัพท์ กับผู้หญิงหลาย ๆ คน ซึ่งจริง ๆอะถ้าเกิดว่าเขาอะ ไปซื้อบริการด้านนี้ เขาก็จะเสียเงินเยอะใช่ไหมคะอ้าวเปิดอันนั้นก็ต้องเสียเท่านี้ เปิดอันนี้ต้องเสียเท่านั้น แต่ อันเนี้ยเขาก็จะหาติดต่อสาวไทยที่อยากมีแฟนฝรั่งเขาก็ไปดูโปรไฟล์ที่ว่าอุ๊ยเป็นอาชีพที่ว่าไม่ได้มีความรู้มากมายอะไรประมาณนี้ เพราะว่าน้องๆที่บางทีอะ ก็เป็น ไม่ได้ว่ากันเนาะก็เป็นตาสีตาสาทำไร่ทำนาก็อยากหาแฟนฝรั่งอย่างเงี้ยความรู้ไม่มีพ่อแม่ไม่ได้ส่งเสียให้เรียนหนังสือเพราะไม่มีเงินเป็นเด็กต่างจังหวัด แล้วอยากหาแฟนฝรั่งไม่รู้จะทำยังไงก็เลยเข้าแอป ก็แบบเขาก็จะเลือกที่แบบเข้าแอปแบบงูๆปลาๆน้องเขาเล่าให้ฟังนะคะว่า แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะคุยจนสนิทสนมพอคุยสนิทสนมเสร็จแล้วฝรั่งก็จะเออฉันรักเธอมากเลยอยากจะอยากสัมผัสเธออะไรเธอแต่ว่าฉันมาไม่ได้อะไรก็พูดโน้มน้าวไปโน้มน้าวไปประมาณนั้นตอนนี้พอเวลาถ้าเราหลงเชื่อเขาเราก็จะไปเปิดให้เขาดูในสิ่งที่ไม่สมควรเปิด อันนี้ก็สำหรับพี่พี่ก็จะเตือนน้องๆเนาะถ้าเกิดน้องๆเข้าไปเจอเข้าไปในแอปหาคู่แล้วเจอฝรั่งแบบนี้หรือว่าผู้ชายแบบนี้ ไม่ว่าชาติไหนแล้วแต่ขอให้น้องๆถอดเสื้อผ้าให้ดูอะไรน้องก็อย่าไปหาทำบางคนเขาก็เอาวิดีโอเราไปขายบางคนน่ะเขาแค่ต้องการหาความสุขทาง โทรศัพท์เท่านั้นถามว่าเขาอยากจะมาเจอเราไหมเขาไม่ได้อยากเจออันนี้เขาไม่ได้เรียกหาคู่ค่ะลูกเขาไม่ได้เรียกหาคู่นะเขาเรียกหาความสุขทางโทรศัพท์ซึ่งเราก็อย่าไปเป็นเหยื่อเขาอือฮึ ไม่ใช่ว่าเห็นเป็นฝรั่งอุ๊ยถ้าเราทำอย่างงี้เขาจะรักเรามากขึ้นเขาจะหลงเราอย่าไปคิดแบบนั้น มันจะคุยกับเราคนเดียวหรือเปล่าก็ไม่รู้ที่มันทำอย่างเงี้ยฝรั่งที่ทำอย่างงี้คือมันไม่ปกติถ้าคนปกติอะเขาก็จะไม่ทำเขาก็จะมานัดเจอกันคุยกันฝรั่งพวกนี้จะไม่ใช่พวกสแกมเมอร์นะคะที่ว่าหลอกดูหลอกอะไรไม่ใช่จะเป็นฝรั่งธรรมดานี่แหละแต่ ไม่ได้อยากมีคู่ไม่ได้อยากอะไรหาความสุขทาง โทรศัพท์ฉะนั้น น้องๆที่ติดต่อกับฝรั่งแบบนี้ถ้าเขารู้จักกันนานฉันจะมาหาเธอแบบนั้นแบบนี้แต่ฉันขอดูของเธอก่อนหรือว่าโชว์ของตัวเอง ก็อย่าไปติดต่อกับเขาเลยถอยได้ก็ถอยหาคนใหม่ที่ว่า ปกติดีกว่าเพราะว่าอนาคตเราต้องไปใช้ชีวิตอยู่กับเขาแล้วส่วนมากฝรั่งที่ให้เราทำแบบเนี้ย โชว์เขาเงี้ย เขาก็ไม่ได้คิดอยากมาหาเราหรอกเพราะว่าจริงๆน่ะถ้าเกิดว่าเขาคิดอยากจะมาหาเราจะคุยกับเราเนี่ยเขาจะไม่ทำแบบนี้กับเราเขาต้องให้เกียรติเราอันนี้คือการแบบว่าอยากหาความสุขทางโทรศัพท์เท่านั้น ก็เตือนน้องๆหลายๆคนให้ระวังเพราะน้องคนนี้เขาก็บอกว่าพี่หนูก็ท่องอยู่ในแอปหาคู่เยอะแยะมากมายหลายๆแอปหนูก็เจอฝรั่งแบบนี้เยอะมากแต่หนูก็ปัดทิ้งปัดทิ้งแต่เพื่อนหนูนี่เจอจังๆแล้วก็ไปหลงรักเขาเพราะว่าเขาหล่อแล้วก็ ดูดีแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวเขาก็มาแล้วเราก็จะเป็นแฟนกันนะก็ไปเผลอที่ไปทำสิ่งนั้นพอตอนหลัง ฝรั่งคนนี้ก็ เขาก็คอลไปทั่วน่ะมันก็บังเอิญไปคอลกับคนรู้จักของน้องคนนั้นอีกทีหนึ่งก็กลายเป็นแบบว่า น้องก็ถูกหลอกประมาณนี้น้องคนนี้เขาก็เลยมาเล่าให้ฟังว่า อยากจะหาแฟนฝรั่งต้องมีสติถ้าเกิดว่าไปเจอฝรั่งแบบเนี้ยให้วีดีโอคอลโชว์นั่นโชว์นี่ก็อย่าหาทำอย่าไปหลงเชื่อฝรั่งเพราะจะกลายเป็นสิ่งที่น่าอับอายสำหรับเราเราเป็นคนไทยเนาะ ขนบธรรมเนียมประเพณีเรามันก็ไม่มีที่จะไปแก้ผ้าโชว์ใครใน โทรศัพท์หรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะไปคิดว่าเขาคือสามีเราเขาคือแฟนเราต่อไปเขาจะมาหาเราเขายังไม่ได้เจอเรานะคะทุกคนเขายังไม่ได้เจอเรา ยังไม่ได้เจอกันฉะนั้นเราอย่าไปไว้ใจเขาว่าอุ๊ยไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาก็มาแล้วเขาคือแฟนเรานะอย่างงั้นอย่างงี้ มัดจำไว้ก่อนดูไว้ก่อนไม่ต้องค่ะไม่ต้อง ถ้าเขารักเราชอบเราเขาต้องให้เกียรติเรา และถ้าเกิดว่าเขาไม่ให้เกียรติเราเขาเป็นแบบนี้ เขาโชว์ของลับของเขาเนี่ยหรืออยากให้เราโชว์อันนู้นอันนี้เนี่ยอันนี้หนูคิดว่าหนูจะไปอยู่กับเขายังไงอะจะไปอยู่กับเขายังไงอะมันโรคจิตหรือเปล่าก็ไม่รู้อะหรือมันโรคประสาทหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ หรือว่าน้องๆคนไหนเคยมีประสบการณ์แบบนี้ช่วยมาเล่า ประสบการณ์ให้น้องๆรุ่นหลังที่ท่องในแอปหาคู่หรือว่าเจอแฟนฝรั่งใหม่ๆที่ยังไม่ได้เดทกันแล้ววิดีโอคอลกันแล้วก็โชว์เรื่องนี้กันอยากให้น้องๆช่วยมาแชร์กันเพราะว่า หลายๆคนน่ะเขาบอกว่าเขาเจอเรื่องแบบนี้ ก็เขาบอกว่ามันปกติไหมแต่สำหรับพี่พี่ว่าไม่ปกติอ้าวน้องๆคนไหนเข้ามาฟังแล้วก็เจอเรื่องแบบนี้เหมือนกันหรือว่าเคยมีประสบการณ์แบบนี้อะไรแบบนี้ถูกหลอกให้เราโชว์นั่นโชว์นี่หรือว่าฝรั่งมาโชว์นั่นโชว์นี่ให้เราดูแล้วมันมีเหตุการณ์อะไรที่มันแบบว่าเขาหลอกลวงเราหรืออะไรเนี่ยก็มาช่วยกันแชร์นะทุกคนเพราะว่ามันจะเป็นประสบการณ์ดีๆสำหรับพวกเราสาวไทยทุกคนเนาะเราต้องมอบสิ่งดีๆให้กันพลังบวกให้กันเนาะก็ใครมีเรื่องแบบนี้ก็มาแชร์กันได้เข้ามาคอมเมนต์นะคะน้องเขาก็เข้ามาอ่านพี่อยากให้หลายๆคนที่เดินทางสายฝอเนี่ยที่เข้าไปอยู่ในแอปเนี่ยแอปหาคู่อะเข้ามาอ่านเยอะๆเพราะว่าจะได้รู้ว่าฝรั่งแบบนี้มันก็มีอันนี้ถ้าไปเจอแบบนี้เราจะไปหลงคารมเขาบางคนน่ะจิตใจอ่อนไหวง่ายคิดว่าเขารักเราคิดว่าเขาชอบเราก็เลยไปเผลอตัวโชว์ให้เขาหรืออะไรให้เขาแล้วตอนหลังเขาเลิกกับเราไปแต่สิ่งที่เราโชว์ไปเขาไปเก็บไว้ดูของเขาคนเดียวที่บ้านฝรั่งบางคนนี่มีรูปโป๊ผู้หญิงไทยนะที่วิดีโอคอลกันน่ะ ทำโชว์แบบนั้นแบบนี้โชว์ไม่มีนู่นไม่มีนี่ไม่มีเสื้อผ้าไม่มีอะไรเต็มโทรศัพท์เลยก็มีนะทุกคนฉะนั้นข้อนี้พี่ขอเตือนให้ระวังไว้แล้วใครๆมีประสบการณ์ด้านนี้ก็ช่วยมาคอมเมนต์ข้างล่างนะคะเพื่อเป็นประสบการณ์แด่น้องๆรุ่นหลังเขานะคะมันเป็นบุญกุศลของเราที่ไม่ให้คนไทยด้วยกันถูกหลอกนะคะเราเป็นคนไทยด้วยกันเราต้องช่วยกันนะคะทุกคน